หาย่ำแมงจีซอนใส่เบ็ดครั้งแรกของปี สวัสดีพี่น้องครับ ตอนนี้อยู่ในช่องรักษ์อีสาน ครั้งที่แล้วเฮามาใส่เบ็ดผูกในหมายนี้ เสียงแมงจีซอนนี่ฮ้องเต็มเลยครับ หลายคักหลายแน่ ยามเว็นแบบนี้แมงจีซอนฮ้องแข่งกันจนหนวกหู วิธีหาก็บ่ได้ยากครับ ถากหน้าดินออก ในกรณีที่มันเป็นป่าหญ้านะครับ ถ้าบ่แม่นป่าหญ้า มีแต่หน้าดินก็บ่ต้องถากก็ได้ แต่ถ้าถากหน้าดินออกมันสิดีกว่าครับ น้ำสิลงฮูจีซอนเร็ว จีซอนก็สิออกมาเร็ว ถากหน้าดินเสร็จก็สาน้ำใส่ แล้วก็ใส่ตีนเฮานี่แหละครับ ย่ำๆๆ เดี๋ยวมันก็ออกมาเอง วิธีย่ำก็ย่ำถอยหลังนะครับ มันค่อยสิเห็นแมงจีซอนที่มุดขึ้นมา แมงจีซอนย่ำนี่ครับ สิแซ่บกว่าแมงจีซอนที่ออกไฟไต้ บางโตก็มีไข่แฮ่งแซ่บคัก หมายนี้แมงจีซอนค่อนข้างหลายเลยครับ หาแป๊บเดียวก็เริ่มสิพอไปใส่เบ็ดแล้ว ทางบ้านพี่น้องล่ะครับ พากันย่ำแมงจีซอนบ่ นี่คือเป็นแมงอีกชนิดหนึ่งเลยครับ ที่ราคาดีบ่แพ้จิโปมเลย สมัยเป็นเด็กน้อยเอามันมากำไว้ แล้วมันมุดออกตามซอกนิ้ว หนักกระเดียมดีครับ ตอนนี้แมงจีซอนก็พอแล้วครับ ได้เวลาลงไปใส่เบ็ดแล้ว คือทางบ้านผมนะครับ เวลาใส่เบ็ดเหยื่อจีซอนสิเริ่มใส่ตั้งแต่ช่วงนี้ละไป มันเป็นเหยื่อสำหรับใส่เบ็ดที่หลายคนมัก เพราะว่ามันบ่ค่อยหล่อนครับ มันหล่อนยาก แล้วปลาที่ได้หลักๆก็สิเป็นปลาข่อ ซึ่งเป็นปลาที่มีราคาดี หมายนี้เป็นหมายเดียวกันกับที่ผมกับพ่อมาใส่เบ็ดผูกครับ เราได้ปลาข่อใหญ่กับปลาดุกใหญ่กลับบ้าน แต่มื้อนี้ผมกับพ่อกลับมาใส่เบ็ดปัก ย่างปักไปตามริมฝั่งแบบนี้ น้ำสิลึกประมาณหัวเข่า น้ำโคตรใสเลยเด้ครับ แต่ถ้าหมายใส่เบ็ดผูกเฮาก็สิย่างลงไปอีก น้ำประมาณเพียงเอวนี่ล่ะ คือช่วงนี้นะครับ น้ำมันขึ้นมา น้ำขึ้นจนฮอดต้นไม้ แต่ประมาณช่วงกลางเดือนหน้าน้ำก็สิลดลงไปหลาย ต่อไปก็สิเป็นเวลาของการหาเลาะส่อนแมงจีเต่า ปีที่แล้วผมกับพ่อก็มา ได้แมงจีเต่ากลับบ้านหลายอยู่เด้ครับ มื้อนี้เฮาสิมาหาเลาะยามกลางคืนพร้อม อากาศกำลังเย็นสบายๆ ส่วนเบ็ดหลังใดที่เหยื่อหล่อนเฮาก็เปลี่ยนครับ ย่างมาอีกบ่ไกล พ้อปลาตัวนี้ติดครับ เป็นปลาข่อน้อย ไซส์นี้ก็สิเอาครับ ไปปล่อยลงคลองไว้ เวลาพ่อเสียบแมงจีซอน เพิ่นสิเสียบใส่ตรงหลังนะครับ ตรงที่มีปีกนะครับ มันค่อยดิ้น แล้วแมงจีซอนก็สิบ่ตายง่าย เฮาเข้ามาในโซนป่าหญ้าไทร เบ็ดสองหลังเฮานี่มุ่นอุ้ยปุ้ยครับ สิแม่นปลาหลุด เหลียวไปอีกหลังหนึ่งข้างต้นไม้ ปลาดิ้นเดวๆอยู่ครับ นี่เป็นปลาข่อน้อยตัวที่สอง ปลารุ่นนี้จั่งแม่นหลาย หลายจนรำคาญพู้นล่ะครับ ย่างยามเบ็ดไปมา ผมลองปิดไฟเบิ่ง เบิ่งดูครับ หิ่งห้อยเต็มเลย หม่องใดที่มีน้ำก็สิมีแมงหิ่งห้อย แถวบ้านริมหนองมาท่งใหญ่ก็เห็นประจำ เช้าของมื้อต่อมาเฮาก็ออกมาเก็บเบ็ดครับ มื้อคืนได้ปลาข่อน้อยกลับบ้านสองโต หมายใส่เบ็ดดีปานนี้ยังบ่มีปลาข่อใหญ่มากินเลย แต่ตอนกลางคืนนะครับ เห็นหลายโตอยู่ มีแต่โตใหญ่ๆพร้อม นี่ก็ได้ปลาข่ออีกแล้วครับ ก็ปลาข่อน้อยคือเก่า โตใหญ่กว่าเมื่อคืนอยู่ครับ แต่ขนาดปลาก็บ่ได้ต่างกันปานใด ย่างมาอีกบ่ไกล เบ็ดหลังนี้ล่มครับ ปลาตัวน้อยแต่ถอนหลักได้ คือโซนหม่องนี้มันจะเป็นหินครับ มันปักคันเบ็ดยาก สรุปว่าได้ปลากลับบ้านสี่โตครับ เป็นปลาข่อน้อย ถ้าฮู้ว่ามาใส่แล้วเป็นแบบนี้ เอาแมงจีซอนไปคั่วกินสิแซ่บกว่าเนาะครับ เบิ่งมาถึงหม่องนี้แล้ว ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน